สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Honda Civic นะครับ เป็น 3 Door ทำกุญแจรีโมทแบบพับนะครับนี่ฮะ สวยงามนะครับ เหมือนกับรุ่นใหม่เลย ทดสอบการล็อกฮะ ไฟกระพริบหนึ่งครั้งรถล็อกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเปิดได้ไหม นะครับ เปิดไม่ได้นะฮะกด คลายล็อกฮะ ได้ยินเสียงนะครับ ก่อนคลายล็อกนะเปิดได้โอเคครับ เดี๋ยวเราลองมา นี่ฮะ บิดดูนะฮะ นี่ครับ นี่ฮะ หน้าปัด on ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะสตาร์ทได้ด้วยนะครับ ลองดู จะสตาร์ทได้ไหม โอ้โห เสียงหวานเลยครับ ได้นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่ใช้ Civic 3 Door อยู่สนใจนะครับ ที่จะทำกุญแจรีโมท สไตล์นี้ครับ พับได้นะครับ สวยงามแบบนี้ สอบถามเพิ่มเติมมาในช่องทาง YouTube ได้นะครับ เราจะเข้าไปตอบให้นะครับ โอเค ลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ